สองตัวล่างงวดนี้เดี๋ยวจะเอาเด่นกับเด่นมาชนกันนะทุกคน สูตรนี้เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 7งวด งวดนี้เป็นงวดที่8สูตรนี้นะ7งวดยังไม่หลุด แล้วก็สูตรนี้ 1 2 3 4 5 6สูตรนี้6งวด อันนี้ก็เด่นล่าง อันนี้ก็เด่นล่าง เอาเด่นกับเด่นมาชนกันนะ เด่นกับเด่นมาชนกัน งวดนี้ งวดที่ออก38อันนี้ ชนที่8ตัวชนไม่มานะจับคู่ไม่มาออก38นี้งวดนี้จับคู่ไม่เข้าแต่งวดนี้ฝั่งนี้ได้1กับ2ฝั่งนี้ได้5 6 7จับคู่มานะ6 1ฝั่งนี้ได้2 3ฝั่งนี้ได้9 0 1จับคู่มา2 1ฝั่งนี้ได้5 6ฝั่งนี้ได้1 2 3จับคู่มา5 1ฝั่งนี้ได้1 2ฝั่งนี้ได้3 4 5จับคู่มา2 3ฝั่งนี้ได้5กับ6ฝั่งนี้ได้9 0 1มา5 1งวดที่ผ่านมาจับคู่เข้ามาที่จับคู่เข้าอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าจับคู่ไม่เข้าเพราะมันซน8ไม่มาแต่8มา จับคู่เข้า1 2 3 4 5 5งวดงวดนี้เป็นงวดที่6เพราะว่ามันไม่ซนงวดนี้ อันนี้ก็ไม่ซนนี่ก็ไม่ซน อันนี้ไม่ซนไม่ซน ไม่ซนตัวนี้ซนถ้าซนก็จะมาเนาะ เอามาเป็นเลขเด่นซนเนี่ยถ้าจับคู่ไม่เข้าที่จับคู่เข้านี่คือมันไม่ซนกันเลยนะ เดี๋ยวงวดนี้ มาดูว่าจะ เข้าหรือว่าจะหลุดงวดนี้อ่ะ ทางนี้ได้4กับ5ทางนี้ได้9กับ0เดี๋ยวจะมาจับคู่ ว่ามันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุด สูตรก็เอาทำสูตรแล้วกันเนาะ สูตรก็ใช้ เดี๋ยวทำสูตรให้ดู5 5 8 7 0 0ออก5 1มาล่าง5 1 2ตัวก็2 8 5 2ตัวครั้งที่1 2 8 5ก็4 4 1 8 2 8 2 4 8 2 4 6 8 5โอ้โห8มาทั้งนั้นเลยทุกคนเลขท้ายเนี่ย6 8 5งวดนี้8ยังอยู่ไหมบนเนี่ย ไอ้รางวัลที่1นี่ก็558เนาะ558 700รางวัลที่1ก็ติด8แต่ไม่ติดแค่2ตัวล่างนะ ครั้งที่1 8ครั้งที่2 8ครั้งที่3 8ครั้งที่4ก็8ไม่รู้ว่า8จะมาไหม สูตรนะสูตรก็ใช้หมื่น2ครั้ง แล้วก็ ครั้งที่1 10 1ครั้งแล้วก็บวก100ครั้งที่2บวกหน่วยครั้งที่3บวก100ครั้งที่4บวก10ครั้งที่4บวก4คงที่อันนี้ก็คือสูตรนะ5 2 10ก็เป็น0นะ8บวก8บวก4ยกลงมาเลยบวก4บวก6บวก8บวก4คงที่ ครบไหม1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7ครบ นี่ก็จะมาบวกกัน0บวก8ได้8 8บวก4บวก4ได้8 2 8 16 6บวก6ได้2 2บวก8ได้0 0บวก4ได้4 4บวก1 4บวก1ได้5เพราะว่ามันเพิ่มแต้มเดียวเนาะ4บวก1ได้5ทีนี้มาดูสูตรที่2สูตรที่2ไซส์แสน2ครั้ง แล้วก็10 2ครั้ง แล้วก็บวก9คงที่5 2 10 2 0เป็น0บวก9เท่ากับ9อันนี้ก็เพิ่มทีละแต้มนะ เพิ่ม1ได้0เพิ่ม1ได้1แบบนี้ ทีนี้ก็มาจับคู่ 2ตัวล่าง จับคู่2ตัวล่างงวดวันที่16เดือน2 2568จับคู่นี่ก็จะได้ตัวนี้ ไปกลับด้วยเด้อ49 40 41แล้วก็ 59 50 51 จะมีแค่นี้ ล่างนี่ 9 กับ 0 นี่ซนเยอะที่สุดนะทุกคน ถ้า 9 มาก็จะมี 49 49 59 0 มาก็จะมี 40 50 แค่นี้ เพราะว่ามันซนที่ 9 กับ 0 เยอะ อันนี้ก็คือ 2 ตัวล่าง สถิติให้ดูก็เข้ามา 5 งวดเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่ 6 ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุด ก็ให้ไปพิจารณากันเอานะคะ ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ย้อนหลังก็คือเข้า ไปหน้าก็คือการเดา คำว่าเดาไม่มีคำว่า 100% เพราะฉะนั้นให้มีสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะคะ ตัวเลขทุกตัวนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ มักกะจัด ขัดกะให้หยุดเลื่อนผ่าน เพราะว่าการันตีให้ไม่ได้ว่าเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุด ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ การันตีให้ไม่ได้ว่าเลขจะเข้าหรือว่าจะหลุด เพราะฉะนั้นให้มีสติก่อนสตาร์ททุกครั้งค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะทุกคน ถูกผิดไม่ว่ากันนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป มักชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแสงอรุณด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงอรุณเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ 49 40 59 50 มันก็มีแค่หกหางเนาะ ล่างวันที่ 14 เอาลืมใส่วันที่ วันที่ 10 วันที่ 16 เดือน 2 68 ตามนี้ค่ะทุกคน วันที่ 16 ค่อยมาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุด ตามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ